สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Tornado Weaver กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ พันลวด นะครับ โอเค การพันลวดโมลวดเนี้ย มันก็อยู่ที่ ค่าโอห์มอยู่ที่อะไรอย่างนี้นะครับ ว่าแล้ว การพันลวดอ่ะ มัน แล้วแต่คนมันไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบห้ารอบ บางคนก็ชอบหกรอบอย่างนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพันเจ้า เอ่อ Ni แปดศูนย์ นะครับ ของ Big Ohm ครับ ศูนย์จุดหก นะครับ วันนี้เราจะมาพันแกนสาม หกรอบกันนะครับ ศูนย์จุดหก แกนสาม หกรอบ เป็นสูตรประจำของผมเลย โอเค มาอย่างแรก เราก็ต้อง มีลวดก่อน การกะลวดของเราก็ แล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าดูด้วยระยะสายตาไม่ต้องเป๊ะมากครับ สักประมาณเนี้ย อย่างนี้ก็ได้ครับ ก็ตัดออก มา แล้วก็เอาอันเนี้ยมาวัดกับเส้นเก่า มาแค่นั้นเอง อ่ะ เราต้อง แบ่งลวดให้ได้ก่อน สองเส้น เอางี้ดีกว่า ครับ แบ่งลวดให้เป็นสองเส้น ชึบ นี่ครับ แล้วก็แบ่งลวดเสร็จก็เก็บใส่กล่องเหมือนเดิม ไม่มีอะไรยากพันลวด อ่ะ วางไว้ก่อน คือเนี่ย ขั้นตอนแรกคือตัดลวดให้มันได้อย่างเงี้ย สองเส้น ให้เป็นอย่างนี้สองเส้นนะครับ ครับ อย่างที่สอง อย่างที่เราต้องมีอุปกรณ์คือแกนไขควงนะครับ แกนสาม อ่ะ นี้เราลองเปลี่ยนดู เปลี่ยนสัก เอ๊ะ สามนี่แหละแจ่มสุดละ สูตรประจำ นี่นะครับ หาไขควงแกนสามมาอย่างนี้ นี่ มา เดี๋ยวนี่วิธีการพันนะครับ การพันลวดคือ นี่ครับ เอาวางไว้ กะ เอามือจับตรงนี้เอาไว้ครับ เนี่ย กดมันไว้ เว็บ ต้องกดแน่นๆนะครับ อีกมือหนึ่งดึงไว้ แล้วก็พันอย่างนี้ เริ่มพันเลย นับรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหม นี่ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู มาไม่เห็น นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเห็นแล้วกันค่อยให้เอาให้ดู แล้วก็พันไปนับไปหกรอบนะครับพันสองเส้นเลย ฝั่งนี้ก็มาต่อ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เนี่ยถ้าสมมุติว่าลวดมันไม่ชิดนะครับ ก็แค่เนี่ยลวดมันไม่ชิดใช่ไหมเอาเล็บเนี่ย ดันมันเข้าไปดันมันเข้าไปเห็นขาลวดไหมมันจะงอใช่ไหมครับ เราก็หาครีมมา เนี่ยหาครีมมา จับลวดไว้ เอามือจับไว้เหมือนเดิมนะครับ จับไว้ดึงมันลงมา ดึงมัน ปั๊บนะ อ่ะฝั่งนี้ด้วยอีกคู่หนึ่งด้วยเอ้ยข้างหนึ่งด้วยจากเมื่อกี้ หันมันกลับเข้าไป ไม่ยากนะครับพันลวด ง่ายมากสำหรับ การใช้มือนะครับไม่ต้องมี master coil ไม่ต้องมีแกนพันลวดก็ หาพันเองได้ นี่ครับ มันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ อ่าเนี่ยเห็นแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยใช้มือพันง่ายๆเนี่ยได้ลวดมาแล้ว ได้ลวด ใช้ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะพักก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปใส่คอยให้ดูแล้วเดี๋ยว มาเบิร์มาเจอกันตอนเบิร์นลวดกันเลยนะครับ นะครับตอนนี้เราใส่ลวดอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ เออและอย่างที่บอกคือ ผมจะบอกอย่างหนึ่งคือการ พันด้วยมือเนี่ยข้อเสียมันจะอยู่แค่ว่า ใช้เวลานานกว่าอุปกรณ์แต่ข้อดีคือมันไม่ต้องเสียเวลา ไม่เสียเงินทองอะไรมากมายมาซื้ออุปกรณ์ครับใช้มือกับไขควงยี่สิบบาทได้ นะครับมันอาจจะไม่สวยแต่มันก็โมควันตุ้มควันดี ได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยคือ แล้วผม คือมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคือ การใส่ก็วัดให้ตรง ให้ตรงกันล่างบนให้ตรงรูลม นะครับหลังจากใส่ไป เราก็กดดูไฟ ว่าไฟ มันขึ้นเท่ากันไหมผมจะแนะนำสำหรับการเปลี่ยนลวดใหม่นะครับ ให้ ใช้ไฟ เบาๆก่อน ปรับวัตต์ไปที่ต่ำๆก่อนนะครับ เพื่อที่ เป็นการรักษาลวดนะครับ แล้วเทคนิคที่สองคือเนี่ยกดมาปุ๊บเห็นไหมครับไฟมันขึ้นไม่เท่ากัน <coughs> อ่ะลองดูข้างนี้ปุ๊บฝั่งนี้ขึ้นก่อน เทคนิคคือฝั่งไหนแดงก่อนหนีบข้างนั้นครับ แล้วค่อยมันแบบว่าหนีบหนีบไปก่อน ข้างไหนแดงก่อนหนีบข้างนั้นก่อน ครับลองกดดู อ่ะฝั่งนี้ แดงก่อนแต่ฝั่งนี้ขึ้นไม่เท่ากันก็หนีบมันไป ปึ๊บแล้วก็ลองเขี่ยๆดูครับ อ่ะ เขี่ยไป มุมนี้อาจจะมองถนัดหน่อยนะครับปึ๊บลองดู อ่ะปึ๊บ มาแล้วครับเริ่มแล้ว นี่ครับเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะ ใช้วิธีการพันมือเอา ง่ายดีนะครับผมว่ามันก็ไม่ถึงขั้นกับต้องลำบากมากขนาดนั้นอะคือแบบมันไม่ได้ลำบากอะ มันทำได้ง่ายมากในการพันด้วยกับมือเนี่ยครับ จริงๆ ต้องลองดูแรกๆก็อาจจะเจ็บนิ้วเจ็บนู่นเจ็บนี่หน่อย ก็ นะครับทำไปทำมาชิน ชินแล้วคุณจะ โมลวดเทพมากโมลวดขายได้เลยนะครับนี่พูดจริงๆครับ เราจะโมลวดขายใส่ทำเป็นชุด เอ่อว่ากันไปนะครับเนี่ยผมก็โมลวดขายผมก็ใช้มือเนี่ยครับ ไม่ต้องใช้คอนมาสเตอร์ เพราะว่าเราเน้นที่คุณภาพนะครับ รูปลักษณ์ก็เน้นเหมือนกันนะครับแต่เราจะเน้นคุณภาพมากกว่า แบบโมลวดตามใจสั่งเลยครับ อ่ะเห็นไหม มันขึ้นสวยแล้วแต่ติดที่ว่าฝั่งนี้มันขึ้นก่อนหน่อยนึง อ่ะเรามาดูกันอีกทีนึง นะครับจบเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหมครับ ไฟมันจะแดงขึ้นพร้อมกันเลย อ่ะต่อไปใส่สำลี ครับ วันนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับไม่มีพงไม่มีเพลงเพิ่งตื่น ดูจากเสียงก็น่ารู้ครับ แต่เวลาไม่ค่อยมีตื่นมารีวิวซะเลยนะครับ มาเรามาใส่สำลีกันก่อน ครับ เราใช้เป็นแกนสามนะครับวันนี้ Ni แปดศูนย์ ศูนย์จุดหก ครับลวด บิ๊กโอม แกน สามพันหก รอบครับ แล้วเนี่ยคือสูตรประจำผมเดี๋ยวรู้เลยว่า ควันมันจะตูมขนาดไหนนะครับ วันนี้ผมอาจจะแบบถ่ายไม่ค่อยเห็นหน้าผมนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นจริงๆไม่อยากถ่าย <laughs> เศร้าสัตว์ <laughs> ครับด้านหนึ่ง นี่ครับ ฮัลโหลแบบสติช สติช สติชก็อตโลแต่ ผมเป็นไอ้นี่ ลวดของอีเอ้ยสำลีของอีคาวแต่ผมชอบในการสติช สติชก็อตโลนะครับ อะไร สติชเลย สักครู่นะครับขอตัด ขอทำลวดทำการใส่สำลีอะไรเสร็จ ตีฟูมันขึ้นมาก่อนยัดเข้าไปนะครับสำลี มันจะทำให้ ดูดน้ำยาได้ดีขึ้นครับ ช่วงนี้ก็ถ้าใครจะ เอาบุหรี่ออกไป นอกบ้านก็ระวังตัวหน่อยนะครับ ตอนนี้ ตำรวจแรงมากนะครับ ก็ระวังระวังนะครับ ถ้าดูด แนะนำให้ดูดอยู่ในเคหสถานตามบ้านเรือนจะดีกว่านะครับ อย่าถือออกไปข้างนอกเลย มันไม่ปลอดภัยครับ เป็นห่วง ไม่ไม่ปลอดภัยต่อชีวิต โดนยึดอีก โดนปรับอีกนะครับ ดีไม่ดีขึ้นศาลอีกก็ยังไงก็ระวังตัวกันหน่อยนะครับ จะซื้ออะไรนะรับอะไรกันก็ดูเครดิตกันดีๆนะครับ มา เราจะมา burn burn สำลีดูว่า ลวดแรงไหม สูตรนี้เอาไปใช้กันได้นะครับ ผมแนะนำจริงๆ สูตรนี้ ตูมมาก โอห์มก็จะอยู่ ผมพันลวดมือมาเนี่ย โอห์มไม่เคยกระดิกกันนะ โอห์มจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหก นี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ มาดู ปรับไฟไปที่แค่ ยี่สิบ วัตต์ก่อนนะครับ ครับ อ่ะ อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน มุมให้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูควันกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับ มาดูควันกันนะครับ จ่ายไฟก็ไม่ธรรมดานะครับผม นะครับ มาที่ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะสูบให้ดูต่อนะครับ บอกเลยว่า สาย hardcore สายลากสายดึงเนี่ย ครับเต็มปอดนี่สูตรนี้ได้เรื่องแน่นอนครับผม เรามาดูควันกัน เดี๋ยวผมจะลากแบบเต็มปอดให้ดูเลยนะครับ ท่วมจริง อ่ะเราเอาน้ำยาวางไว้ ครับ นะครับยังไงก็ตามนี้เลยลวด นี่ นะครับ ก็ ศูนย์จุดหกหก รอบนะครับ ลองไปพันดูนะครับ สูตรนี้ใช้ได้เลย ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ